แต่มาที่ข่าวของแหวนนะคะ อันนี้ต้องหลีกทางให้เลยไม่ว่าจะข่าวอะไรก็ตามกับอภิมหาอลังการงานสร้างโปรเจกต์ใหญ่บิ๊กเบิ้มงานนี้เลยนะคะ เพราะว่าช่อง 3 นะคะ เปิดมิติใหม่รวมวงการทีวี และวงการหนังนะคะ เปิดตัวภาพยนตร์โทรทัศน์ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไทยเลยทีเดียวนะคะ หาดูที่ไหนไม่ได้เลยนะคะพี่อาร์ตค่ะ โดยจับมือกับสุดยอดผู้กำกับของเมืองไทยนะคะ อย่างท่านมุ้ยนั่นเอง จัดพิธีบวงสรวงภาพยนตร์โทรทัศน์เรื่องพันท้ายนรสิงห์ที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ยิ่งใหญ่มโหฬารยิ่งกว่างานละครหน้าจอทีวีที่เคยมีมาเลยนะคะ เพราะว่าล่าสุดช่อง 3 จับมือกับยักษ์ใหญ่ของวงการหนัง บริษัทพร้อมมิตรโปรดักชั่น โดยท่านมุ้ยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลขยับวงการทีวีให้ตื่นตัวสุดๆ ด้วยการเปิดตัวภาพยนตร์โทรทัศน์อิงประวัติศาสตร์ ซีรีส์เรื่องยาวพันท้ายนรสิงห์ถ่ายทำในแบบภาพยนตร์ด้วยระบบดิจิตอลให้ชาวไทยได้อรรถรสในการรับชมกันสุดๆ และให้ทุกท่านนะคะได้ย้อนกลับมาตระหนักถึงความซื่อสัตย์ในหน้าที่ของตัวเอง แค่วันบวงสรวงก็อลังการงานสร้างผู้บริหารช่อง 3 ยกกองทัพดารา เดินทางไปเข้ากองถ่ายที่จังหวัดกาญจนบุรีนำทีมโดยผู้พันเบิร์ดพระเอกปอณัฐวุฒิอาเอกสรพงษ์อหนิงนิรุตเอชยา ป๊อบถากูล มัดหมี่พิมพ์ดาว แคลคาโรริน และอีกกว่า 40 ชีวิต สวมชุดข้าราชการไทยนะคะในยุคโบราณเต็มยศทำให้กองทัพสื่อมวลชนที่ให้ความสนใจกันสุดๆ ได้ร่วมสัมผัสถึงพลังความยิ่งใหญ่ และได้รู้นะคะว่านักแสดงทั้งหมดซ้อมกันมาอย่างหนักมาสักพักแล้ว โดยท่านมุ้ยทรงลงมือเขียนบทด้วยตัวเองเลยค่ะ
พันท้ายนรสิงห์ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเกิดขึ้นในรัชสมัยของพระเจ้าเสือ แต่ของเราเนี่ยย้อนกลับไปถึงในรัชสมัยของพระเพทราชานะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะมีเรื่องราวมากกว่า กับพันท้ายนรสิงห์ทั่วไป เพราะว่าในสมัยของพระเพทราชาเนี่ยมันจะมี เรื่องราวมากมายนะฮะ เรายังย้อนกลับไปจนถึงสมัยสมเด็จพระนารายณ์ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราจะได้ประวัติศาสตร์ตั้งสมัยสมเด็จพระนารายณ์เรามาจนถึง ปลายสมัยของพระเจ้าเสือนะครับ โจทย์ก็คือเราเริ่มจาก ดารา แบบนวล หรือแบบพวกที่พวกเพื่อนๆของศิลป์อันนี้เราก็แคสพวกนี้ก่อน เพราะว่าพวกนี้ต้องใช้เวลานานมากเลยกว่าที่จะปรับตัวให้มาเป็นสาวชาวนานะฮะชาวทุ่งก็ต้องไถนาเป็นอย่างเงี้ยเราก็เอา ครูมาจาก ไอ้กาสากสิวิทย์นะฮะเราเอาครูมาสอนกันที่นี่10 กว่าวัน แล้วก็พวกนี้ก็สามารถจะไถนาได้นะฮะแบบนางเอกผมได้ต้องขี่ควายได้เราพยายามเอา ขนบประเพณีและวัฒนธรรมของไทยเข้ามาใส่ในเรื่องนี้มากๆเลยอย่าง เรื่องการต่อยมวยอย่างเงี้ยนะฮะเราก็จะเอาครูมาฝึก แล้วก็เอานักมวยจริงๆมาต่อยนะฮะกับพระเจ้าเสือพวกผมดูแล้วเนี่ยโอ้โห impressive มาก เพราะว่าเราไม่ใช้คิวต่อย คือไม่ใช่ว่าต่อยแบบหนังนะฮะคือหลบมุมกล้องแล้วก็ ต่อยเอาคือเราต่อยกันจริงๆเตะกันจริงๆเข่ากันจริงๆโดยใช้แม่ไม้มวยไทยจริงๆนะฮะซึ่งดูแล้ว เบิร์ดนี่เขาสามารถจะทำได้สวยมากก็เกือบทุกคนนะฮะที่อยู่นี่คือไปฝึกตัวที่เล่นเป็นหม่อมปีเนี่ยผมเพิ่งได้มาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เองคือเป็นคนตัวเตี้ยแต่หน้าตาหวานหน้าตาหล่อแต่เราต้องหาคนที่ เหมือนกับเป็นคนแคระแต่หน้าหวานก็เลยเอ๊ะชยามิชัยล่าจะเล่นได้ก็เลยทับทามมาบอนี่ก็ค่อนข้างจะ รูปร่างก็ใหญ่โตบึกบึนนะแต่ว่าก็ต้องเอายางออกจากพุงก่อน นะยังมียางอยู่นิดหน่อยตอนนี้คุณป๋อก็กำลังบ้าฟิตเนสอยู่
บทของศิลป์เนี่ย จะรักพระเจ้าเสือมากแล้วก็จะมีตำนานซึ่งทุกคนในประเทศไทยนี้ทราบเป็นอย่างดีว่า ยอมถึงกับเสียสละชีวิตตัวเองเพื่อที่จะปกป้องพระเจ้าเสือแล้วผมเพิ่งทราบนะครับว่าจริงๆแล้วมีเรื่องที่เกี่ยวกันนิดนึงก็คือว่า ก็รักพ่อบุญธรรมของตัวเองด้วยคือเรื่องการลอบสังหารลอบปลงพระชนเนี่ยมีเกี่ยวกับพ่อบุญธรรมจะลอบปลงพระชนเพื่อที่จะไม่ให้พระเจ้าเสือซึ่งเป็นคนที่เรารักมากเป็นเจ้านายเหนือหัวที่เรารักมากกับ พ่อบุญธรรม ตัวเราเลยเลือกที่จะยอมเสียสละชีวิตตัวเองโอ้โหมันแบบนะมันดราม่ามาก
Character ของพระเจ้าเสือแตกต่างจากพระนเรศวร เยอะเลยเยอะมากครับ เกือบจะ 100% นะครับ พระเจ้าเสือท่านเป็นคนที่ในพงศาวดารเนี่ยก็เป็นคนที่เจ้าชู้กุ้มกลิ่มนะครับ ลูกสาวใครที่มีลูกสาวเนี่ยต้องระวังต้องรีบให้ออกเรือนไปซะ เพราะไม่งั้นเนี่ยเสร็จ ก็คิดว่าน่าจะเล่นเป็นตัวเองได้มากที่สุดก็คงจะเล่นได้
นี่แหละครับใช่ไหมผมว่าทุกคนมาด้วยความพร้อมพอสมควรแล้วนะครับแต่ว่า คราวนี้ ผมยังไม่เคยร่วมงานกับท่านมุ้ยผมก็คือผมดีใจมากกว่าไม่ใช่ความหนักใจแต่เป็นความดีใจแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากว่าโอ้ยเราได้มีโอกาสในช่วงชีวิตนี้เราคงได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับท่านแล้วก็ได้ทำแล้วก็จะพยายามทำอย่างดีที่สุดมากกว่าเพราะว่าอย่างภาษานี่ก็แบบว่าค่อนข้างจะงงมากครับเพราะว่าคือนานๆเราเล่นลักษณะนี้ทีก็ต้องกลับมาทำความเข้าใจวิธีการพูด ก็หาไม่จับกุมได้อะไรมันจะมีภาษาเวิร์ดมันซึ่งถ้าถ่ายไปนานๆจะจำได้ใช่ไหมฮะยังจำพอพี่ว่าจะจำได้แต่เรื่องกลุ้มกลิ่มนี่ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับเพราะว่า
ถือเป็นเรื่องแรกค่ะในชีวิตเลยค่ะเป็นภาพยนตร์ทีวีเรื่องแรกในชีวิตที่ได้มาเล่นกับถือว่าได้มาเล่นกับนักแสดงที่มืออาชีพ หมดเลยใช่ค่ะตื่นเต้นมากค่ะทำกันบ้านเหมือนกันเพราะว่าตัวมันมีในเรื่องเนี่ยเป็นนวลเนี่ยคือนวลเป็นแม่เพลงด้วยแล้วก็จะมี เป็นคุณแม่ขวัญจิตได้มาสอนในเรื่องการร้องเพลงจากที่เราปกติเนี่ยเราร้องเพลงป๊อปเพลง คลาสสิกตอนนี้ก็ต้องมาเป็นร้องเพลงฉ่อยเพลงเรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สักนิดไหมสักนิดไหม
สักนิด
ผมจะบอกว่าเขาร้องเพลงเพราะมาก
<laughs> เอาเป็นเพลงเกี่ยวข้าวนิดนึงแล้วกันนะคะ sample ตะวันก็บ่ายลงชายดง เสียงไอ้ของมันร้องล เสียเมื่อในดงเอ่ยประมาณนี้แล้วกันค่ะ
โอ้ยเป็นไงต้องขอฝาก ภาพยนตร์โทรทัศน์นะครับ ฟอร์มใหญ่ยักษ์อลังการเรื่องนี้มากๆนะครับสำหรับเรื่องพันท้ายนรสิงห์นะครับซึ่งผมว่าเป็นผลงานกำกับของท่านมุ้ยด้วยซึ่งหลายๆท่านคงจะอยากติดตามแน่นอนนะครับทางหน้าจอทีวีนะครับของทางช่อง 3 แล้วเรื่องนี้ฟอร์มยักษ์จริงๆนะครับพี่เบิร์ดนะครับมาเจอกับผมนะครับมีน้องมัดมีแล้วก็มีน้องใยไหมด้วยนะครับแล้วมีตัวละครเยอะมากจริงๆนะครับตัวละครที่คุณนึกได้ในประเทศไทยนี้จะอยู่ในภาพยนตร์โทรทัศน์เรื่องนี้พันท้ายนรสิงห์ทางช่อง 3อย่างแน่นอนอย่าลืมติดตามชมด้วยแล้วกันนะครับ
เล่นเป็นน้องชายของนางเอกครับนวลครับน้องชายนวลครับชื่อน้อยครับ น้ำหนักขึ้นครับใช่ครับต้องทำให้ตัวใหญ่ขึ้นแล้วก็ฟิตหุ่นนิดนึงครับ เพราะว่าต้องถอดเสื้อเยอะมาก เป็นชาวบ้านวิเศษชัยชาญครับตอนนี้ทำเป็นหมดแล้วขี่ม้าพายเรือฟันดาบขี่ควายก็ได้ตอนนี้ไถนาได้ด้วยครับแต่ขาดอย่างปลูกข้าวแหวกเวียงแห อย่างนี้ก็ได้เป็นหมดเลยครับเป็นชาวบ้านเต็มตัวแล้วงั้นก็ขอฝากละครเรื่องพันท้ายนรสิงห์ด้วยนะครับนี่ก็เป็นพีเรียดเรื่องแรกของผมก็ขอฝากงานชิ้นนี้ด้วยแล้วก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่ใหญ่มากจริงครับเพราะว่าท่านมุ้ยมาทำเองเลยครับ ลองดูครับน่าติดตามชมมากครับพันท้ายนรสิงห์ครับ
โอ้โห
น้องป๊อปถากูลของเราตัวล่ำไปเลยนะคะ ตอนนี้แล้วโอ้โหพี่ปอใส่ชุดไทยก็หล่อมากน้องมันมีก็โอ้โหการแบบร้องเพลงได้เพราะมากๆต้องติดตามกันให้ได้เลย
อืม ฟอร์มยักษ์จริงๆนะครับเรื่องนี้
ฟอร์มยักษ์มากๆใช่แล้วค่ะว่ารับรองเลยนะคะว่าพันท้ายนรสิงห์นั้นนะคะ ยิ่งใหญ่ทะลุจอแน่นอนเลยทีเดียวเชียวนะคะ
<laughs>
เพราะว่าช่อง 3 ของเราก็ทุ่มทุนและทุ่มเทเพื่อแฟนๆอย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะคะ
ครับ
และรับรองว่าเราจะไปบุกเก็บภาพเบื้องหลังมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนนะคะ
อืม
มีที่สีสันบันเทิงที่เดียวเท่านั้นในโลกใบนี้ค่ะ
โห ผมจะเริ่มเก็บตังค์ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะครับพอละคร on air ปุ๊บเนี่ยผมจะได้ดูสองจอพร้อมกันเลย